พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 7 เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงนำท่านเข้าสู่ดินแดนซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครอง และทรงขับไล่ชนชาติต่างๆออกไปต่อหน้าท่าน คือชาวฮิตไท ชาวเกอร์กาชี ชาวอาโมไร ชาวคานาอัน ชาวเปริซี ชาวฮีไว และชาวเยบุส รวมเป็น7ชนชาติซึ่งใหญ่และเข้มแข็งกว่าท่าน และเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงมอบพวกเขาให้แก่ท่าน และท่านเอาชนะพวกเขาได้แล้ว ท่านต้องทำลายล้างพวกเขาให้หมดสิ้น อย่าทำสนธิสัญญารอมชอมกับเขา หรือแสดงความเมตตาปราณีต่อเขา อย่าแต่งงานข้ามเชื้อชาติ อย่าให้ลูกหลานของท่าน ไม่ว่าชายหรือหญิง แต่งงานกับลูกหลานของพวกเขา เพราะพวกเขาจะทำให้ลูกหลานของท่าน หันจากการติดตามเราไปนมัสการพระอื่นๆ แล้วพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเผาผลาญทำลายท่านอย่างรวดเร็ว จงทำอย่างนี้กับพวกเขา คือรื้อแท่นบูชาของพวกเขาทิ้ง ทุบหินศักดิ์สิทธิ์ โค่นเสาเจ้าแม่อาเชรา และเผารูปเคารพของพวกเขา เพราะท่านเป็นประชากรบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกสรรท่านจากประชาชาติทั้งปวงบนแผ่นดินโลก ให้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่าของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกท่านและรักท่าน ไม่ใช่เพราะท่านยิ่งใหญ่กว่าชนชาติอื่นๆ แท้จริง พวกท่านเป็นชนชาติเล็กที่สุดเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักท่าน และทรงรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับบรรพบุรุษของท่าน พระองค์จึงทรงนำท่านออกมาด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ และทรงไถ่ท่านออกจากแดนทาส จากอำนาจของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ ฉะนั้นจงรู้เถิดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ ทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ ต่อผู้ที่รักพระองค์ และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน แต่บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ พระองค์จะทรงตอบสนองเขาด้วยการทำลายล้าง พระองค์จะทรงตอบสนองคนเหล่านั้นที่เกลียดชังพระองค์โดยไม่รอช้า ฉะนั้นจงใส่ใจปฏิบัติตามพระบัญชา กฎหมาย และบทบัญญัติซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ หากท่านเอาใจใส่บทบัญญัติเหล่านี้และใส่ใจที่จะปฏิบัติตาม พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรักกับท่าน ตามที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่าน พระองค์จะทรงรักและอวยพรท่าน และทำให้ท่านทวีจำนวนขึ้น พระองค์จะทรงอวยพรลูกหลานของท่าน และพืชผลจากแผ่นดินของท่าน ทั้งข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมัน ลูกวัวและลูกแกะจากฝูงสัตว์ของท่าน ในดินแดนซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านว่าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับพระพรเหนือกว่าชนชาติอื่นใด จะไม่มีชายหญิงคนใดในพวกท่านที่เป็นหมัน และฝูงสัตว์ของท่านก็เช่นกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปกป้องท่านจากความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งสิ้น และพระองค์จะไม่ทรงทรมานท่านด้วยโรคร้ายใดๆเหมือนที่ท่านได้เห็นในอียิปต์ แต่จะให้โรคร้ายนั้นเกิดแก่คนทั้งปวงที่เกลียดชังท่าน จงทำลายประชาชาติทั้งปวงซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงมอบไว้ในมือของท่าน อย่าสงสารเขา และอย่าปรนนิบัติพระต่างๆของเขา เพราะนั่น จะเป็นหลุมพรางดักท่าน ท่านอาจจะรำพึงว่า ชนชาติพวกนี้เข้มแข็งมาก เราจะไปขับไล่ได้อย่างไร แต่อย่ากลัวพวกเขาเลย จงระลึกถึงสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ได้ทรงทำแก่ฟาโรห์และชาวอียิปต์ทั้งปวง ท่านก็ได้เห็นมาแล้วกับตา ทั้งการทดสอบครั้งใหญ่ หมายสำคัญ และปาฏิหาริย์ต่างๆ พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออก พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงใช้สิ่งเหล่านี้นำท่านออกมา พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงทำแบบเดียวกันนี้กับชนชาติทั้งปวงที่ท่านเกรงกลัวในขณะนี้ แม้แต่ผู้รอดชีวิตที่หลบซ่อนจากท่าน พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะส่งฝูงต่อมาไล่ต่อยพวกเขาให้พินาศ อย่ากลัวชนชาติเหล่านี้เลย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้ประทับท่ามกลางท่าน ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะค่อยๆขับไล่ชนชาติเหล่านี้ออกไปต่อหน้าท่านทีละเล็กทีละน้อย พระองค์ไม่ได้ทรงอนุญาตให้ท่านกำจัดเขาหมดในคราวเดียว มิฉะนั้นสัตว์ป่ารอบตัวท่านจะทวีจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะทรงมอบพวกเขาให้ท่าน ให้เขาวุ่นวายระส่ำระสายจนถูกทำลายล้างไป พระองค์จะทรงมอบกษัตริย์ของพวกเขาไว้ในมือของท่าน ท่านจะลบชื่อคนเหล่านั้นออกจากใต้ฟ้า ไม่มีผู้ใดสามารถยืนหยัดต่อสู้ท่านได้ ท่านจะทำลายล้างพวกเขา จงเผาแบบจำลองพระต่างๆของพวกเขาทิ้ง อย่าโลภเงินทองที่ใช้ทำรูปจำลองเหล่านั้น อย่าเก็บไว้เป็นบ่วงดักตัวท่านเอง เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรังเกียจมัน อย่านำสิ่งที่น่ารังเกียจเข้าไปไว้ในบ้านของท่าน เกรงว่าท่านจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น คือถูกแยกออกมาเพื่อทำลาย จงรังเกียจเดียดฉันมัน เพราะมันต้องถูกทำลาย